ไปขึ้นไปอยู่ที่สูง เออ ใจหา ใกล้วันพระเมื่อไหร่มาใจหาทุกวันเลย มาถามข่าวถามข่าวอ่ะ เอ๊ะมันถูกไหมอ่ะ งวดนี้งวดนี้ละเด้อพัดไปไหน ให้เข้าหลงเข้าบ้านนี่ซื้อไว้แล้วนะ กำไว้ในในมือแล้วนะ เออ ไปขึ้นอยู่ที่สูง อย่าอยู่ต่ำเดี๋ยวแมวติเอาไป แมวไม่รู้จักเดียงสานะ เห็นลงมา <laughs> นึกว่าแมงอะไรมันติเอาเลยนะ แต่เพิ่นถอดกายทิพย์มามาแอวหาลูกหาหลาน เจ้าปู่กิ้งก่านะ เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายนะใครไปรู้เนี่ย ปกปักรักษาดูแลลูกหลานอยู่เนี่ย ให้อยู่เย็นเป็นสุขไม่มีเหตุเพศภัย ห่างไกลจากโรคร้ายเพิ่นว่า ถอดกายทิพย์มานะเนี่ย